ASEAN Connect วันนี้นะคะ บรรยากาศแปลกตาไปอีกเหมือนกัน เพราะว่าเราอยู่ที่สีหนุวิลล์ค่ะ จากประเทศกัมพูชานะคะ เมืองนี้จัดได้ว่าเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญของการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศกัมพูชาใช่ไหมคะอาจารย์
ครับ ผมขอเริ่มอย่างนี้ครับคุณทิวลิปครับในบรรดา 25 จังหวัดของกัมพูชาเนี่ยมี 3 จังหวัดที่เป็นตัวขับเคลื่อนเศรษฐกิจเขา 3 จังหวัดนะฮะ หนึ่งในนั้นที่สุดแน่นอนที่สุดก็คือกรุงพนมเปญ นะครับอันที่ 2 ก็จะเป็นเสียมเรียบ 3 ก็เนี่ยที่เรานั่งกันอยู่นี่นะครับแต่ผมคิดว่าหลังจากนี้อีกสัก10 ปีคุณทิวลิปครับ ผมคิดว่าสีหนุวิลล์จะขึ้นเป็นเบอร์ 2 ของประเทศ กัมพูชา ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นเพราะว่าแม้ว่าเสียมเรียบจะเป็นเบอร์ 2 ขนาดนี้แต่ว่าอุตสาหกรรมเศรษฐกิจของเสียมเรียบเนี่ยท่องเที่ยว 100% เลย นะฮะแต่ว่าที่นี่เนี่ยมีความหลากหลายผมอาจจะใช้คำว่า multi purpose province จังหวัดที่มีความหลากหลายของอุตสาหกรรมของธุรกิจ นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการค้านะฮะการลงทุน การส่งออกการเชื่อมโยงเขตเศรษฐกิจพิเศษ
เพราะว่าที่เราไปดูกันมามีท่าเรือมีศูนย์Special Economic Zone เศรษฐกิจพิเศษใช่ไหมคะ
ใช่ในการพัฒนาเศรษฐกิจ ของสีหนุวิลล์โดยเฉพาะอย่างยิ่งเขตเศรษฐกิจพิเศษเนี่ย รัฐบาลกัมพูชาและนักลงทุนจีนอยากจะเปลี่ยนแปลงให้เป็นอีก step หนึ่งคำว่าอีก step หนึ่งคือยังไงรู้ไหมฮะเมื่อก่อนเนี่ยการลงทุนในเขตเศรษฐกิจพิเศษของสีหนุวิลล์เนี่ยจะเป็นเรื่องของ labor intensive ก็คือใช้แรงงานเป็นหลัก เสื้อผ้ารองเท้าเครื่องแต่งกายกระเป๋าอะไรพวกนี้ แต่เนี่ยขณะนี้อยู่ในเฟส 2 ของการยกระดับการพัฒนาอุตสาหกรรม ในเขตเศรษฐกิจพิเศษสีหนุวิลล์ยังไงรู้ไหมฮะ เขาจะเน้นเรื่องของอุตสาหกรรมที่เป็นทุนมากขึ้นเช่น ยางผลิตยางรถยนต์ ผลิตเฟอร์นิเจอร์นะครับวันนี้เราได้เห็นผลิตวิกผม นะฮะเราได้เห็น อุตสาหกรรมพลังงานที่ใช้ถ่านหินเห็นไหมเพราะฉะนั้นเขาจะยกระดับของการใช้แรงงานที่เป็นหลักมาเป็นทุนเป็นหลัก นะครับ บวกกับการที่เขามีความพร้อมหลากหลายผมต้องบอกว่า CLMV หรือในอาเซียนก็ได้ที่มีความพร้อม ครบกัมพูชานะฮะพร้อมในเรื่องของทางบกทางน้ำนะฮะทางอากาศทางรางพร้อมหมดเลย
เพราะที่นี่มีสนามบินแล้วเมื่อกี้เราก็ผ่านเป็นทางรถไฟแล้วเราก็ขับรถมาแล้วก็ทางด่วนที่เราให้คุณผู้ชมดูเมื่อวานนี้
ครับ ครับ
เสร็จปุ๊บก็จะใช้เวลาระยะย่นสั้นมากแล้วก็มีท่าเรือสำคัญท่าเรือน้ำลึกหรือเปล่าคะอาจารย์
ท่าเรือน้ำลึกครับ Deep Seaport สีหนุวิลล์ซึ่งจะกลายเป็นเกตเวย์สำคัญในการส่งสินค้าออกต่างประเทศ บางทีเรามองว่าประเทศไทยคือศูนย์กลางของอาเซียน กัมพูชาเขาก็มองว่าเขาคือศูนย์กลางของอาเซียนและผมก็ค่อนข้างจะเห็นด้วยนะว่าสีหนุวิลก็เป็นศูนย์กลางเหมือนกันนะทำไมถึงเป็นอย่างนั้น ไปซ้ายมืออีก250กิโลติดชายแดนไทย
ค่ะ
ไปขวามือไม่เกิน300กิโลนะครับติดชายแดนเวียดนาม
ค่ะ
แล้วเขาก็อยู่ตรงกลางที่เป็นของเขตเศรษฐกิจพิเศษและท่าเรือน้ำลึกที่สามารถส่งออกไปทั่วโลก
ตอนนี้ก็เลยเหมือนนักธุรกิจจีนเนี่ยมาลงทุนรอไว้แล้วนะอาจารย์เพราะว่า นอกจากถนนหนทางที่เห็นเนี่ยนะคะคุณผู้ชมรัฐบาลจีนเนี่ยช่วยออกทุนแล้วก็มี ให้เงินกู้ด้วยนะคะมีหลายสายมากเลยถนนเนี่ยใหม่กริบทั้งเมืองนะคะคุณผู้ชมแล้วก็มีอาคารบ้านช่องเยอะแยะมากมายเลย
มีการมองว่านี่คือเซินเจิ้น2นี่คือเมืองจีนแต่ผมมองอีกอันหนึ่งที่จะเสริมก็คือว่าเหมือนพัทยา2ยังไงอย่างนั้น เพราะว่าตาม เลียบชายฝั่งทะเลนี่นะครับโอ้โหชายหาดสวยงามเหมือนพัทยามีของขายริมชายหาดนะครับ
มีลานให้นั่งเล่น
มีร้านให้นั่งเล่นผมคิดว่าในอนาคตพัทยาอาจจะหนาวก็ได้
รถ
แต่สิ่งที่พัทยาอาจจะสู้ได้ผมคิดว่ามี2เรื่อง 1ความหลากหลายของกิจกรรมการท่องเที่ยว
ค่ะ
นะครับในพัทยาอาจจะมีมากกว่าที่นี่ที่นี่ก็จะเน้นเรื่องของโรงแรมภัตตาคารร้านอาหารที่เซิร์ฟสำหรับคนจีนและคาสิโน
ค่ะ
1ความหลากหลายของท่องเที่ยวของพัทยาน่าจะมีมากกว่า2ที่สำคัญที่สุดอาหาร
จริงเราไปลองกันมาหลายร้านแล้วคุณผู้ชม
อาหารยังไงคนจีนที่นี่เมื่อวานยังบอกว่าต้มยำกุ้งอร่อยต้มยำกุ้งอร่อย
อันนี้เจ้าของร้านที่เราไปกินกันมาเมื่อวานนะคะ
ใช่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 ครับนี่คือความเดี๋ยวแต่ต้องดูกันต่อไปใน10 ปีข้างหน้าว่า ระหว่างสีหนุวิลท่องเที่ยวสีหนุวิลกับท่องเที่ยวพัทยาของเราจะรูปแบบจะเป็นยังไงแต่ผมว่า ไล่หายใจรดต้นคอพัทยาแน่นอนในสีหนุวิลนะครับเพราะเขามีความพร้อมมากเหลือเกินครับผม
ถ้าคุณผู้ชมสงสัยว่าทำไมมานั่งกันอยู่ตรงนี้นะคะข้างหลังเนี่ยเป็นรูปปั้นสิงโตสีทองเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของสีหนุวิลค่ะ จริงๆแล้วไม่ใช่มีแค่2ตัวนี้นะคะเราไปตรงแถวแถวท่าเรือก็มีอีกตัวหนึ่งเหมือนกันแต่ตรงนี้น่าจะเป็นดังสุดแล้วล่ะค่ะคุณผู้ชม
ครับผมเหมือนจะเป็น center เป็น landmark นะครับเราได้ผ่านเมืองสีหนุวิลทั้งหมดเนี่ยเราจะเห็นว่ามีตึกเป็นแท่งๆๆๆก็เหมือนพัทยานะครับแต่ว่าก็ รู้สึกจะโล่งว่างเปล่าเพราะว่าโควิดถ้าไม่มีโควิดมาผมคิดว่าพลึบ แออัด สนุกสนานแน่นอนในสีหนุวิลครับผม
เดี๋ยวคงต้องรอดูนะคะว่าหลังสถานการณ์โควิดคลี่คลายแล้วเนี่ยนักลงทุนจีนนักท่องเที่ยวจีนเนี่ยจะยังกลับมาทำให้เมืองสีหนุวิลเนี่ยคึกคักเหมือนเดิมหรือเปล่าและจะกลับไปต่อยอดจากจุดเดิมเพื่อพัฒนาต่อได้หรือไม่นะคะและนั่นก็คือทั้งหมดใน ASEAN Connect วันนี้ค่ะ